เพราะมันดูกว้างขวางนะคะ แล้วก็ดูแบบมีความเป็นมหาลัย เราทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะพี่คิมก็จะไปโรงเรียน อี เอส นะคะ แต่ว่าเป็นรูปแบบของอยู่ในมหาลัยค่ะ จะพาไปดูนะคะ วันนี้พี่นุ๊กจะพาคิมทัวร์
ไปชั้นห้า
ชั้นห้า อันนี้จะเป็นในส่วนของแผนกเด็กเวลเท่าไหร่นะพี่นุ๊ก
ตั้งแต่ pre intermediate ขึ้นไปครับ แล้วก็
คือระดับ P in นะคะขึ้นไปจะอยู่
ก็ประมาณเลเวลถ้าเทียบเป็นเลเวลก็เลเวลสามขึ้นไปนะครับเลเวลห้า
ทุกคนวันนี้พี่คิมก็บอกแล้วว่าว้าวมากนะ เพราะว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นอีกหนึ่ง campus ที่พี่คิมคิดว่าโอเคมากสำหรับ อี เอส เพราะมันดูกว้างขวางนะคะ แล้วก็ดูแบบมีความเป็นมหาลัย ก็ใช้ facility ร่วมกับร่วมกับเด็กมหาลัยวลองกองนะคะค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ อี เอส dubai แต่เป็นอีกหนึ่ง campus หนึ่งค่ะ campus นี้นะคะตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยวลองกอง ตอนนี้ก็อยู่กับท่านนุกนะคะพี่นุกแนะนำหน่อยแล้ว
โรงเรียนของเรานะครับ ตอนนี้ campus ใหม่ก็อยู่ที่วุลองกองนะครับ โซนของ Knowledge Village นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามีประมาณ สิบ ห้องเรียน แล้วก็มีนักเรียนประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนนะครับ ที่เราแบ่งมาไว้ที่ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นนักเรียนตั้งแต่
ค่ะ
level pre intermediate ขึ้นไปนะครับ ไอเดียก็คืออยากให้นักเรียนเขาได้ใกล้ชิดกับนักเรียนมหาลัย
โอเคค่ะ พี่นุกพาไปดู facility หน่อยว่า อันนี้จะเหมือนกับที่ตึกมาซาย่าไหม
ไปด้านใน คล้ายๆคล้ายๆกัน
Concept interior
คอนเซ็ปต์ใช่ คอนเซ็ปต์ใหม่
interior สวยงาม
ห้องเรียน แล้วก็จะมีห้องเรียนอีก สิบ ห้องเรียนนะครับ พร้อมกับ canteen ให้นักเรียนได้ใช้งาน เริ่มจากฝั่งนี้ก็ได้เป็น sitting area ของเราข้างในเลยครับ
ตอนนี้เรา interior ใหม่หมดเลยใช่ไหม
เราใช้พื้นที่ของมหาลัยแล้วก็ดีไซน์อะไรต่างๆเราก็ใช้มา
อ๋อ
ดีไซน์ของที่นู่นแหละ มีสมาร์ทบอร์ดเหมือนกัน มีเก้าอี้เหมือนกันนะครับ มีพื้นที่นั่งเล่นนั่งพักผ่อน แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมีอีกประมาณ เจ็ด ห้องเรียนที่เหลือนะครับ
อ่าค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นให้นักเรียนได้ใช้เนาะ มีไมโครเวฟอะไรให้ใช้งาน
โอ้ยไมโครเวฟ
ถ้วยล้างชามตรงนั้น
โอเค
แล้วก็มีห้องเรียนที่เหลือนะครับ
อ่า
อีกประมาณเจ็ดห้องเรียนคอมพิวเตอร์มีอะไรให้ใช้มีวิวให้ดู
ที่เดี๋ยวก็จะห้องเรียน ทุกคนวันนี้วันนี้เห็นตึกนะบอชอาร์
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ไว้ให้นักเรียนใช้งาน
วันนี้นะคะพี่คิมก็ต้องแบบขอบคุณพี่นุกมากแต่ว่าอันนี้พี่คิมก็จะบอกก่อนนะว่าแบบเราก็รู้จักกันมานาน
ครับ
ก็คือแบบพี่ส่งพี่นุกแบบตั้งแต่แรกๆเลยคือพี่นุกก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ประจำที่ อี เอส แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คนไทยอีกเนาะอีกสองคนที่พี่รับเพิ่มมาซึ่ง
ใช่
อี เอส อะหลักสูตรคุณครู
ก็เป็นครู native speaker ทั้งหมดเลยนะครับที่เป็น full time เนาะแล้วก็จะเป็นครู full time ด้วย ซึ่งนั่นก็จะทำให้เราเวลาเรียนกับคุณครูเนี่ยเราจะมีความต่อเนื่องมีความคุ้นเคยกับคุณครูมากกว่านะครับ แล้วก็หลักสูตรของเราก็จะเป็นหลักสูตรของ
อ่า
Cambridge นะครับที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้
ค่ะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ